ตัวไหนครับ
สวัสดีครับ ผมกล้าพิชิต ศิษย์ทนายเคครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เรา
ร้อยยี่สิบสองครับ
ก็ปล่อยๆมาเลยเนาะปกติเราชกเท่าไหร่ครับ
ปกติต่อยร้อยสิบสามร้อยสิบประมาณนั้น
ร้อยสิบสามร้อยสิบต้นๆนะก็ปล่อยกับเขาเลยแหละนะจริงๆก็ชกเวทเดียวกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ แล้ววันนี้เราปล่อยมาต่อยร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก ก็ผ่านเลย
ผ่านครับ
น้ำหนักนี้แล้วได้คุมไหมเนี่ย
ไม่ได้คุยว่าปล่อยเลยครับ
ไม่ได้คุมก็กินอิ่มนอนหลับเลย ก็เหมือนชกภูทรนะชอบเลยไหมแบบนี้
ไม่
ไม่ชอบนะ เพราะว่ายังไง มันใหญ่ไป
ใช่ครับ
มันหนักเนอะแล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่เทศบาล
เทศบาลไหน
เขาขวางครับ
อ๋อ ลูกเขาขวาง
ใช่ครับ
ที่จังหวัด
ราชบุรีครับ
ราชบุรีนะกว้างผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีแสงตะวัน แล้วก็พี่แล้วก็เพื่อนในค่ายครับ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่กันหลายคนแล้วเนอะไม่เหงาแล้วนะนะครับ เก็บตัวมากี่วันนะไฟล์นี้
ก็สองสามอาทิตย์ได้ครับ
สองสามอาทิตย์ได้นะ เราชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สองไฟต์
สองไฟต์นะน็อกกี่ไฟต์
สองไฟต์ครับ
สองไฟต์เลยยกไหนบ้าง
ยกสามแล้วก็ยกแรกครับ
โอ้โห วันนี้ยกไหนดี
ให้ดูเอาบนเวทีครับ
ดูบนเวทีเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
หลานย่าแก้วนี่ชื่อเก่านะแต่เคยเจอเคยดูมาก่อนไหม
ดูอยู่ครับ
เคยดูนะ เป็นไงมาบ้าง
มวยฝีมือครับ
ฝีมือนะ วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ไม่ต้องดูเอาบนเวทีครับ
เออ ก็ไม่มั่วเหมือนแต่ก่อนนะ
ใช่ครับ
ก็ต้องฝีมือกันว่ากันอีกที
ใช่ครับ
นะครับอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบครับ
คนจังหวัด
จังหวัดเพชรเพชรบุรีครับ
เพชรบุรีนะ ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยปล่อยมาห้าสิบสี่โล
เป็นเพศเราเป็นมวย
เดินครับ
บูนะซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
ร้อยหกสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ภูทรครับ
เอ่อทั้งหมดเลยอะ
ก็
เป็นร้อย
ประมาณร้อย
อ่าฝากพี่น้องไว้เชียร์หน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้เต็มที่แล้ว
อืม วันนี้ครบยกไหมเนี่ย
ครับ
เอ้ย หรือว่าเอาปิดไวดี
ต้องดูเอาบนเวทีครับ
โอเค ขอบคุณครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมหลานยายแก้ว ต.ศิลาพลครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
มาสอบเป็นครั้งแรก
เกินอยู่จุดเจ็ดครับ
อ่า ก็ซ้อมอยู่ที่
แจ็คกี้ยิมครับ
ผู้บังคับซ้อมมีใครบ้าง
ผมมีโชเวชานลูฟี่ครับโชแสงผม
ครับผมเราคุมมากี่โลแล้ว
ก่อนสองโลครับโลนิด
ก็สบายๆเนาะปกติเราชกเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ร้อยสิบสี่ร้อยสิบสาม
อ่า วันนี้ก็ปล่อยมาเลยเจอใครครับ
ปล่อยครับ กล้าพิชิตครับ
กล้าพิชิตนะเคยเจอกันไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ก็ศึกษามาดูมา
เป็นไงดูมาแล้วช่วงหลังเป็นไงบ้าง
ก็ น่าจะสนุกครับ
ดี อ่า แรงดี
ครับ
เราจะวางเกมวางแผนไงดีเจอบู๊แบบนี้
ก็ต่อยตามสไตล์ตัวเองครับฝีมือ
ตามสไตล์ฝีมือนะล่าสุดเราชกที่ไหนครับ
ครับ ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
แพ้ใครมา
แพ้ เอ่อเพชรเมือง ยอดขุนทัพยอดขุนทัพครับ
เอ่อ เป็นไงวันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
ก็ เพิ่งกลับมาก็
อ่า ก็ไปแผ่วไปปลาย
คอยบายครับ
แล้วเรากลับไปซ้อมแบบเต็มที่เลยเอ้ยวันนี้ไปปลายจะเหลือไหมเนี่ย
ครับผม เหลือครับ
เอ้ยไม่ได้ชกกลางวันนานหรือยัง
ก็นานแล้ว
นานแล้วนะ หนักใจไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่หนักใจเพราะคุมไม่เยอะเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุยี่สิบสองครับ
คนจังหวัด
จังหวัดบึงกาฬครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
ปล่อยห้าสิบเจ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
มวยขวา
สูงร้อย
ร้อยหกสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณแปดสิบครั้งแล้วครับ
ฝากพี่น้องไว้เชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวบึงกาฬช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอน
ขอบคุณครับ